ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยครูพัชราภรณ์ วันนี้เรามาพบกันเรื่องมาตราตัวสะกดแม่เกอ เรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะนักเรียน มาตรฐานท 4.1 ป.2/2 เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ วันนี้คุณครูก็มีปริศนาคำทายมาให้นักเรียนเล่นกันค่ะ ตัวฉันคือใครเลี้ยงไว้ในบ้าน ปลาทูในจานเป็นอาหารฉัน คำตอบค่ะนักเรียน คำตอบก็คือแมวนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ฉันคือของเล่นลอยเด่นบนฟ้าโฉบเฉี่ยวไปมาเรียกว่าอะไร อะไรเอ่ยที่ต้องเล่นบนท้องฟ้าคะนักเรียนคำตอบค่ะลูก คำตอบคือว่าวนั่นเองถูกไหมคะนักเรียน เราหลังจากที่เราเล่นปริศนาคำทายกันแล้วนะคะนักเรียนเราก็มารู้จักมาตราแม่เกอกันนะคะ มาตราแม่เกอก็คือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว นะคะคุณครูก็มีภาพและตัวอย่างคำในมาตราแม่เกอมาให้นักเรียนรู้จักกันนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะนักเรียน ถูกไหมคะได้ไหมคะ นี่เรียกว่ามะนาวค่ะลูกเก่งมากต่อไปค่ะผลไม้ชนิดนี้เรียกว่าอะไรคะนักเรียน แก้วมังกรค่ะลูกผลไม้อีกหนึ่งชนิดชนิดนี้เรียกว่าอะไรคะลูก มะพร้าวเก่งมากค่ะลูกต่อไปค่ะลูกมาดูต่อไปนะคะอันนี้นักเรียนทุกคนต้องเคยทานแน่นอนเลยเราเรียกว่าอะไรคะลูก ไข่เจียวค่ะเก่งมากค่ะลูกอันนี้ล่ะคะรู้จักไหมคะทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วเราเรียกว่าไข่ดาวนะคะต่อไปค่ะอันนี้คืออะไรคะนักเรียน แก้วถูกต้องค่ะลูกต่อไปค่ะ อันนี้อะไรคะลูก ดาวนั่นเองนะคะถูกต้องค่ะลูกต่อไปค่ะอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งเรียกว่าอะไรคะลูก แมวเยี่ยมมากค่ะลูกต่อไปค่ะอันนี้เป็นของเล่นต้องลอยอยู่บนท้องฟ้าเราเรียกว่าอะไรคะลูก ว่าวเก่งมากค่ะหลังจากที่เราดูภาพและคำประกอบไปแล้วนะคะวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนไปฝึกอ่านคำในมาตราแม่เกอกันนะคะให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ สาว นิ้ว คิ้ว ขาว หิว ก้าว ยาว เอว เปรี้ยว เขียว เที่ยว ต่อไปค่ะลูก น้ำเชี่ยว เหลียวดู งูเขียว เรี่ยวแรง แสงดาว สาวสวย ถ้วยแก้ว แจวเรือ ปากเหว เปลวไฟ ใบปลิว นะคะ หลังที่จากที่เราฝึกอ่านคำกันแล้วนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนไปอ่านแบบแจกลูกสะกดคำกันบ้างนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ เที่ยว อ่านว่า ทอ เอีย วอ เที่ยว ไม้เอก เที่ยว ข้าว อ่านว่า ขอ อา วอ ขาว ไม้โท ข้าว พราว อ่านว่า พอ รอ อา วอ พราว ต่อไปค่ะลูก เกี่ยว อ่านว่า กอ เอีย วอ เกี่ยว ไม้เอก เกี่ยว คำต่อไปค่ะ พริ้ว อ่านว่า พอ ลอ อี วอ พริ้ว ไม้โท พริ้ว คำสุดท้ายค่ะลูก เปลว อ่านว่า ปอ ลอ เอ วอ เปลว นะคะ หลังจากที่เราเรียนกันมาพอสมควรแล้วนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนไปทดสอบความรู้กันนะคะ ให้นักเรียนเติมคำแม่เกอวในประโยคให้สมบูรณ์นะคะ ข้อที่1ค่ะ หนูแก้วชอบกินถั่ว จุดจุดจุดต้มน้ำตาล ถั่วอะไรคะลูก ได้ไหมคะ อ่ะเฉลยนะคะ ถั่วเขียวนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2ลุงกินข้าว จุดจุดจุด กับไก่ย่าง ข้าวอะไรคะนักเรียนง่ายมากเลยค่ะ เฉลยค่ะลูก ข้าวเหนียวนะคะ ถูกไหมคะ ต้องถูกอยู่แล้วนักเรียนคุณครูเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะลูก ข้อที่3ป้าแววเป็นจุดจุดจุดสวน เธอปลูกมะจุดจุดจุด นักเรียนลองเติมสิคะลูกป้าแววเป็นอะไรคะลูก เฉลยนะคะ ป้าแววเป็นชาวสวนนะคะ เธอปลูกมะอะไรคะลูก มะพร้าวถูกไหมคะ คุณครูคะหนูเอามะนาวได้ไหมคะ ได้ค่ะลูกมะพร้าวหรือมะนาวก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่4ค่ะ หนูจิ๋วพูดแนะนำตัวเองได้คล่อง จุดจุดจุด ได้ไหมคะลูกคำตอบค่ะ คล่องแคล่วนั่นเองนะคะข้อสุดท้ายค่ะลูก พี่ติ๋วส่งเสียงจุดจุดจุดเจ้าเมื่อคุยกับเพื่อนเพื่อน พี่ติ๋วส่งเสียงเป็นยังไงคะลูก เฉลยนะคะ เจียวจ้าวนั่นเองนะคะ พี่ติ๋วส่งเสียงเจียวจ้าวนั่นเองนะคะนักเรียนวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะแล้วก็นักเรียนอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้นะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะนักเรียน